กว่าจะโหลดได้นะคะ รอนานมาก และในสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม
IKÉMEN OUJI รักสุดท้ายเจ้าชายอสูร
ใช่แล้วนะคะ ก็คือเป็นเกมจีบหนุ่มเกมใหม่ที่เข้ามาให้โหลดในไทย แล้วก็มีพากย์ไทยด้วยนะคะ ก็จะมาเลือกเจ้าชายกันก่อนนะคะ มาฟังเสียงของเลออนดีกว่านะคะทุกคน
คุณสมบัติของการเป็นพระราชาอยู่ที่สายเลือดหรืออยู่ที่อุปนิสัย ฉันจะพิสูจน์ได้เห็นด้วยวิถีชีวิตของฉันเอง ทันทีที่จับมือฉัน โลกของเธอจะเปลี่ยนไปเลยนะ เอายังไงดีล่ะ เบล ห้ามละสายตาจากฉัน ฉันเองก็จะไม่ละสายตาจากเธอเหมือนกัน
มาดูรางวัลเคลียร์ก่อนนะคะ โอ้โห บทจบรักแท้ โอ้โห <laughs> ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห มินจิก็จะเลือกอ่านของเลออนก่อนนะคะ จริงๆอยากอ่านของจินแหละนะคะ พอดีว่าจินยังไม่เปิดเธอ โอ้โห แอบเสียดายเหมือนกันนะคะ กดเริ่มความรักได้เลยนะคะ กดเริ่มก็จะได้การ์ดด้วยนะคะ ตอนนี้เจ้าชายที่เปิดให้อ่านก็มีเพียงแค่3คนนะคะทุกคน
จับมือของฉันไว้สิ เอา ไปกันเถอะ
น่าสนุกจัง ไปกันไหม
ตอนนี้ก็เรียกคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกเลออนเนาะ
น่าสนุกจัง ไปกันไหม
ตอนนี้ทำตามที่เขาสอนก่อนนะคะ เขาบอกให้กดกาชาก็ต้องกดไปกาชาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกาชาโลแรกของเราก่อนนะคะ
ฟังให้ดีล่ะ
ว่าจะได้ใครนะ มากดเลย กาชาฟรีนะคะทุกคน เป็นกาชาที่เขาให้เรานะคะ กดเริ่มเลย โอ้ย เป็นกาชาที่สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ โอ้โห ไม่เคยเห็นกาชาที่ไหนสวยขนาดนี้ เป็นกาชาที่สวยมาก ถ้าสีแบบนี้เกมอื่นเขาจะเรียกว่า SSR เนาะ แต่เกมนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ให้ฉัน
อุ้ยสิงโตใครอะ
อยู่ข้างกายเธอนะ
โอ้ รีออน เอ้ย รีออนอะ รีออนนั่น Resident Evil อันนี้เลออนนะคะทุกคน ถ้ารีออนนี่มันจะเป็น Resident Evil ไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นเลออน 5 ดาวนะคะ โอ้โห ใจเกเรมากเลยค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราเล่นไปตามที่เขา สั่งก่อนนะคะ
ฟังให้ดีล่ะ
ก็ตรงนี้จะเป็นการสร้างปาร์ตี้นะคะ เรามาตามที่เขาสอนก่อนเนาะ
ถ้าเรื่องนี้เธอคงยอมทำตามได้นะ
อันนี้จะเป็นเสริมสวยนะคะ แต่ถ้าเซนโกคุอ่ะมันจะเป็นขัดเกลาเนาะ โอ้โห ซาลอนไทม์ อุ้ยสวยอ่ะทุกคน
ฝากตัวด้วยล่ะ ขอโทษที่ให้รอ
เยี่ยมไปเลย
เธอนี่มันน่ารักจริงๆ น่ารักจนไม่รู้จะทำยังไงเลย
ก็คือมินจิก็เปิดเสียงถ้าอยากให้ฟังตัวละครนะคะ เพราะว่าเสียงคนพากย์ไทยนี่คือดีมากเลยนะคะ ก็คือทุกๆตัวละครเลยคือเสียงพากย์ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเล่นตามที่อักษรก็คือตามที่เขาบอกก่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยมินจิก็จะขอไปอ่านเนื้อเรื่องสักตอนหนึ่งก่อน ก็จะบอกไว้ก่อนว่าไม่สามารถเปิดเนื้อเรื่องให้ได้เนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นการสปอยนะคะ อันนี้คืออีเวนต์นะคะ แต่คิดว่า อีกหน่อยคงจะมีอีเวนต์ให้เราเล่นให้เก็บการ์ดเก็บชุดนะคะ เหมือนคิดว่าอาจจะคล้ายๆกับเซนโกคุนะคะ มีให้ยืนยันปีนะ ไม่ให้ดูหรอก เราก็มาอยู่ในหน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยจะมีให้การซื้อใน 149 แต่ตอนนี้มินจิกำลังทำเรื่องย้ายบัญชีอยู่นะคะ เดี๋ยวก็คงจะมาอุดหนุนเขาสักหน่อยเนาะ
ฟังให้ดี
ขออนุญาตมาเก็บของหน่อยนะคะ <laughs> ของดองไว้ของที่เขาที่ได้รับมาคือเยอะมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราช่วยกันลงทะเบียนเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้ของเยอะตามที่เขาได้กำหนดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอินก่อนนะ
หล่อนเองเหรอ พอดีเลย
นี่
ช่วยอยู่เป็นเพื่อนแก้เบื่อหน่อย
ฉันกำลังอยากเห็นหน้าเธอพอดีเลย
ก็คือก่อนหน้านี้มันมีเนื้อเรื่องสั้นๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแพ็คในการซื้อนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเนาะ และอันนี้ก็คือ
ยินดีด้วยนะ
quest ของผู้เล่นใหม่ นะคะ ที่เราจะต้องทำเนาะ ก็คือ เราสามารถเคลียร์ได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ
เจ้าชายลำดับที่สี่เลออนดอมทัว อย่าละสายตาจากฉันนะ
เดี๋ยวขออนุญาตลองปาดข้างดูนะคะโอ้สวยนะเนี่ย โอ้ มันเป็น3ช่วงเวลาเลยนะคะสวยมากเลยค่ะ
เจ้าชายลำดับที่สี่เลออนดอมทัว อย่าละสายตาจากฉันนะ
และในสำหรับคลิปนี้นะคะมินจิก็เหมือนเข้ามาลอง เล่นดูนะคะแต่ ยังไม่มีเมนนะคะทุกคน ก็เกมนี้อาจจะเข้ามาเพียงแค่เสพในเรื่องก็พอนะคะ
อรุณสวัสดิ์
ก็ถามว่าเจ้าชายในเกมนี้งานดีทุกคนไหมการันตีเลยค่ะหล่อทุกคนใช้ได้ทุกคนเลยค่ะแม้แต่พ่อบ้านก็หล่อมากเลยค่ะทุกคน
ทำไมทำหน้าน่ารักแบบนั้น ยังง่วงอยู่หรือ
<laughs> ถามว่าการเล่นเนี่ยเหมือนเซนโกคุไหมแน่นอนมันเหมือนเซนโกคุเพราะว่าเกมเข้ามา
เจ้าชายลำดับที่สี่เลออนดอมทัว
จาก ที่ที่เดียวกันนะคะ <laughs>
อย่าละสายตาจากฉันนะ
และยังไงสุดท้ายนี้มินจิก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ